สวัสดีครับเรา มาดูวิธีการแก้ปัญหา รีโมทของกล่อง True ไอ ดี นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ อาการก็คือว่า กดไปแล้วทีวี ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆขั้นตอนแรกในการเช็คนะครับ เรามาตรวจสอบดูก่อนว่า ไฟสถานะตรงปุ่มแดงๆเนี้ยครับ ขึ้นไหมนะครับ ถ้าไม่ขึ้น ให้สันนิษฐานเบื้องต้นก่อนเลยว่า ถ่านอาจจะหมดนะครับถ่านอาจจะหมด สอง ถ้าไฟสถานะขึ้นปกติอย่างเงี้ยอันนี้แสดงว่าขึ้นนะครับ แต่ทีวี ไม่ตอบสนองไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันเนี้ยรีโมทอาจจะมีปัญหานะครับ อย่างของผมเนี่ยคือ ไฟขึ้นปกติแต่ทีวีไม่ตอบสนอง ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับรีโมทตัวนี้ครับเป็นรีโมทรุ่นใหม่อันนี้เพิ่งซื้อมาตอนปี ปลายปลายปีหกสี่ธันวาคมปีหกสี่นี่เองครับ ก็ มีปัญหาซะละนะครับเดี๋ยวจะมาดูการแก้ปัญหากันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราถอด ถ่านนะครับ ถ่านของตัวรีโมทเนี่ยครับ ออกมาก่อน นะครับ รุ่นนี้ครับมันจะมีถ่านสองก้อน วาง คู่ขนานกันนะครับเรียงกัน นะครับเป็นถ่านขนาด เอ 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 นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะครับ ถ้าเรามองดูดีๆครับเราจะสังเกตเห็นปุ่มนะครับปุ่มตรงที่หัวแม่โป้งผมชี้ครับหกปุ่มเนี่ยครับ เป็นปุ่มที่เราจะมาแก้ไข นะครับ วิธีง่ายๆครับไม่ยากบ้านผมพอดีมี ตัว ตะกั่วสำหรับบัดกรีครับโดยปกติแล้วครับ รุ่นอื่นๆน่ะ มันจะเป็นถ่านเดี่ยวเรียงกัน นะครับแต่ตัวนี้เป็นถ่านแบบวางคู่ขนานกันแล้วช่องใส่ถ่านเนี่ย มันเล็กครับมันเล็กหัวถ่านจะเข้าไม่ได้ โดยปกติเราจะเอาหัวเนี่ยครับทางขั้วบวกเนี่ยครับ ถูลงไปตรงช่อง ปุ่มหกปุ่มเนี่ยครับถู แต่ในกรณีนี้ครับ รีโมทรุ่นนี้ ช่องมันช่องมันเล็กครับมันเล็กกว่าหัวถ่านมันเข้าไม่ได้ ทีนี้เราก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยครับ บ้านผมก็จะใช้นะครับตัว ตะกั่วนะครับตะกั่วที่ใช้บัตรกรีทั่วไปนี่นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีครับก็เอาสายไฟมาก็ได้ครับตัดมาสักประมาณ สองเซนนะครับสองเซน อย่างของอย่างผมเนี่ยครับผมใช้ตะกั่ว ตะกั่ว ตะกั่วลักษณะนี้ครับ แล้วก็ ทำให้มันงอๆนะครับ เพื่อที่สามารถเข้าเข้าร่องนี้ได้ในการถูนะครับ ก็ใช้ตะกั่วที่เราเตรียมเอาไว้ครับ วางแตะกับขั้วบวกแล้วกดเอาไว้นะครับ ให้แน่นนะครับ กดเอาไว้ให้แน่นนะครับ ทีนี้ เราก็จะเอามานะครับ เอามา ถูกับปุ่มหกปุ่มนะครับ ปุ่มหกปุ่มนี้ครับ ให้ถูลักษณะนี้เลย ให้ถูอย่างนี้เลยนะครับ ถูสักพักหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอนะครับ ครับ เมื่อกี้เราถูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะลองดูนะครับ ใส่ถ่านดูว่า รีโมทเราเนี่ย สามารถใช้งานได้ปกติหรือยังนะครับ จากครั้งแรกที่เราแบบว่ากดแล้ว กล่อง ไอ ดี ไม่ตอบสนอง ทีวีไม่ตอบสนอง ไม่สามารถใช้งานได้ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องอะไรก็ไม่ได้นะครับ ครับ หลังจากที่เราใส่ถ่านเรียบร้อยครับ เราจะมาลองดูทีวีว่า รีโมทของเรากลับมาใช้งานได้หรือยังนะครับ โดยกดปุ่ม Home ไป โอเค Home ปึ๊บ โอเค อ่า ตอนนี้ รีโมทของเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ ครับ สำหรับทีวีของเราก็ปกติเรียบร้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมในการทำ เอ่อ เนื้อหาสาระที่ดีๆต่อไปนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อรีโมท กับทีวีผ่าน บลูทูธนะครับ เราจะมาติดตามกันในโอกาสหน้านะครับ คอยติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม